อันนี้ Bear 1 and Bear 2 ไม่ อันนี้ Big Bear อันนี้ B1 อันนี้ B2 เดี๋ยวอยากดู react ปิมมากเลยอะเดี๋ยวรอปิมเข้ามา ใครก็ได้เรียกปิมทีบอกว่า ปิมเข้ามาเร็ว แล้วเมื่อกี้ซาร่าเห็นซาร่าขอพี่ตัวหนึ่ง ซาร่าก็บอกว่าอยากได้พี่แบบนี้ลูกพี่รัก เฮ้ย เพิ่งเห็นแฮชแท็ก เด็กดื้อ <laughs> ใครดื้อไม่มีใครดื้อสักหน่อย รักสุรักเด็กดื้อ โอเคเลย เดี๋ยวอยากถ่ายรูปอะ ขอบคุณนะ แคปให้หน่อย แคปเองก็ได้ มีความเป็นไปได้มากเลยที่ปิมบอกว่า พี่รักไปนอน ข้างนอก โอ๊ย อันนี้ด้วย แล้วให้ดูอันนี้ น้องล่ม โชว์ก่อน น้องล่มแบบว่าปังมาก เอาไว้ตรงไหนเดี๋ยว ปิมยังไม่มาเลย นี่ น้องล่ม เทปะ นอนพื้นนะวันนี้ เนี่ยมันไม่มีที่จะนอนจริงๆนี้ ใช่ นอนตรงไหนถามจริง ถามด้วยคนนอนตรงไหน
บางคนก็หาว่ามีแฟนฉันมักจะหลบสายตาทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยไปฟังที่ใครพูดมาเกิดมาก็เพิ่งจะเคยได้ยินก็ฉันไม่รู้จริงๆไอ้ที่ไปเจอมาน่ะจำผิดหรือเปล่าบางคนเขาถามไปผูกนั้นเดินจูงมือใครน้องเขามือเจ็บและมีน้ำใจช่วยเธอให้ไอ้เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านั้นไม่มีอะไรทั้งนั้นทุกครั้งก็ตอบคำถามเดิมๆทุกทีไม่คิดจะคบ
คิดถึงบอ จริงก็ได้นะ
ทำร้ายใครไม่ได้คิด
ห้องนอนตัวเองมันนอนไม่ได้แล้วอะ
คนหลายใจก็ฉันแค่ใจ
มันเต็มแล้วอะ
ฉันแค่ใจร้ายทุกวันก็เตือน
ที่นอนเรามันเต็มแล้ว
ใจไปทำร้ายคนอื่นไม่คิดจะคบใครจริงจังเพราะไม่ได้ทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวเอง
ทุกคนพรุ่งนี้ก็
คนหลายใจก็ฉันแค่
เป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่
ทุกวันก็
เราจะเป็นผู้เข้าประกวด Miss Grand Thailand 2022 ตื่นเต้นกันไหม วันนี้จะไม่ดราม่านะ แต่ว่าวันนี้อยากจะมา ขอบคุณทุกคน
หัวใจฉัน
วันนี้อยากจะมาขอบคุณทุกคนที่ อยู่ข้างกันตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองหรือว่าใครที่เพิ่งตามมาที่หลัง ก็อยากจะขอบคุณทุกคน ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าเกิดมาจะมีแฟนคลับ จะมีคนซื้อตุ๊กตา มีคนซื้อกาแฟให้กินทุกเช้า มีคนคอยเป็นห่วงว่า พี่รักคีย์การ์ดอยู่ไหน พี่รัก สายสะพายอยู่ไหน พี่รัก power bank เอาไปหรือยัง หรือว่าจะยอมอยู่ในกระเป๋าเราตลอดเวลา หรือว่าจะตั้งไว้ที่กระถางต้นไม้ หรือว่าตั้งไว้เฉยๆ แล้วก็ฝากเพื่อนไลฟ์ทุกคนก็ยังอยู่ ทุกคนรู้ไหมว่า ไม่ร้อง เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องสวย <laughs> มันเป็นอะไรที่โคตรวิเศษเลยเว้ย เธอเราไม่อยากร้อง แผ่นกล้องก่อน <laughs> แผ่นกล้องก่อนนะคะทุกคน มาละ เธอรู้ไหมว่า ทุกวันนี้นี่ไม่เคย ไม่ร้องไห้เพราะเรื่องอื่นเลยนะ แต่เราร้องไห้เพราะว่า มันซึ้งใจ กับสิ่งที่ทุกคนทำให้ เหมือนตุ๊กตาที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ใช่ ยิ่งแบบ ยิ่งสิ่งที่ทุกคนทำให้รักมันแบบว่า มันพิเศษมากๆ แบบมากๆ ไม่คิดว่าเกิดมาจะมีคนรักเยอะขนาดนี้ ไม่คิดว่า จะมีด้อมเป็นของตัวเอง ไม่คิดว่าจะมีคนที่ support หรือว่าจะมีคนที่แบบ มันดีมากเลยเว้ยทุกคน มันดีมากๆอะ
ฉันแค่อยากจะกอดเอาไว้ในคืนนี้
รักนะคะ รักทุกคน พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่จะได้อยู่ในกองแล้วก็ อยากขอบคุณทุกคนที่ support กันมาอยู่ข้างกันมาตั้งแต่วันแรกหรือว่าอยู่ในกระเป๋ากันมาตลอด แล้วก็ได้เห็น moment แล้วก็ได้อยู่นั้นทุกช่วง moment ที่อยู่ในกองประกวด มันเป็นความทรงจำที่วิเศษมากๆ ถึงวันพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไง เราไม่รู้ว่า มันจะได้ไหมหรือว่าเราจะประสบความสำเร็จไหม แต่เราคิดว่าสิ่งที่รักได้มากกว่ามงกุฎหรือว่าได้กว่ามากกว่าสายสะพายมันคือความทรงจำดีๆ มันคือทุกคนที่เดินทางร่วมกันมา ขวัญใจชาวด้อมเนี่ย วันนี้จะเป็นวันที่ร้องไห้วันสุดท้าย วันที่ทุกคนมาส่งเราก็จะไม่ร้องไห้ <laughs> ใช่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ขอบคุณทุกคนที่แบบอยู่ข้างๆกันจนวันนี้ ขอบคุณมาก บินมาแล้ว
เป็นอะไร ไม่ลองนะ เก่งที่สุดแล้ว อันนี้ร้องเพราะอะไร
พอทุกคนในเนี้ย พอทุกคนที่ดูอยู่ในเนี้ย คือวันนี้พี่เจอข้อความหนึ่งเว้ยที่แบบว่า ที่มีแฟนคลับเขาส่งมาให้พี่เป็นข้อความที่เขาเข้าด้อมพี่ตอนที่แบบว่ามีคนแค่ประมาณ 2,000 คนในนั้นน่ะ
อืม
แล้วเขาก็เห็นสิ่งที่ทุกคนทำให้พี่มาตลอดอะไรเงี้ย เห็นสิ่งที่ทุกคนแบบว่านอนดึกไม่ได้นอนแล้วก็ เหมือนช่วย support พี่อะแล้วก็เขาเลยพูดว่า ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงทำให้คนหลายๆคนมารักคนคนเดียวกันได้ยังไง คำนี้คือเป็นคำที่พี่แบบว่า เขาตั้งใจเขียนมาเยอะมากแล้วมันก็ยาวมาก
อืม
ๆแล้วแบบ มันทำให้พี่แบบร้องไห้แบบหนักมาก
อืม
แล้ววันนี้ก็คืออยากจะมาบอกรักทุกคนที่อยู่ข้างๆกัน
นึกว่าเป็นอะไร
ไม่เป็นไรแค่บอกว่ารู้สึกแบบขอบคุณอันนี้คือความรู้สึกขอบคุณแบบขอบคุณจริงๆ
อืม อย่าร้องเขารักพี่รักที่พี่รักเป็นพี่รัก
ใช่
แล้วก็พรุ่งนี้ไม่ต้องกังวลอะไร
พรุ่งนี้พี่ไม่มีเรื่องที่กังวลเลยเว้ยปิ๊มแบบว่าณวันนี้พี่มาไกลมากแล้วพี่แบบว่า
ทำ
พี่มองข้ามทุกอย่างไปแล้วอะแต่ความรู้สึกของพี่ตอนนี้คือพี่อยากขอบคุณทุกคนที่แบบที่พาพี่มาแบบที่พาพี่มาถึงตรงนี้ที่พาพี่มาไกล ขนาดนี้แบบ พี่ยังคิดเลยนะว่าถ้าสมมติว่าแบบ ไม่มีทุกคนไม่มีแฟนคลับที่ เขาแบบว่ากรี๊ดให้พี่หรือว่า เขา support พี่พี่จะเดินไปตรงนั้นยังไงในวันที่แบบว่าทุกอย่างไม่แย่มากๆ
อืม อืม
แต่พี่มาตรงนี้ได้เพราะแบบ เพราะทุกคนเลยเว้ย
เข้าใจ
ยังไม่อยากร้องไห้อ่ะ
<laughs> ก็ร้องไปแล้วว่า เนี่ยคนดูตั้ง4,000กว่าคนเนี่ย
ไม่เคยดูคนร้องไห้หรอ ไม่เคยเห็นคนร้องไห้หรอ
เนี่ยแล้วก็งงไปหมด มาร้องไห้ให้คนอื่นดู
ก่อนที่พี่จะร้องไห้ปิมร้องไห้ก่อนว่าจะนอนยังไงข้างหลังอะดูดิ
ก็บอกแล้วว่าอย่าเอามา บอกแล้วใช่ไหม
ก็เขาให้มา2 ตัวแล้วจะนอนตรงไหนอะพี่ไม่อยากเอาน้องนอนที่พื้นน่ะ
พี่เล็กพี่รักไปนอนพื้น อย่าร้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ตาบวม
มันบวมแล้วล่ะมันไม่ทันแล้วพี่ร้องไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ
จริงเหรอหนูมาช้าไปเหรอ
มันช้าไปไม่พี่ร้องแต่บนรถแล้วเว้ยคือเขามาส่งข้อความให้พี่ตอนที่พี่อยู่บนรถแล้วพี่เห็นแล้วพี่แบบ คือมันเป็นความรู้สึกขอบคุณแล้วมันก็ตื้นตันแล้วมันทำให้พี่รู้สึกแบบโคตรโคตรจะรักตัวเองเลยนึกออกปะแบบว่าเฮ้ยแบบ
อืม
ก็ดูคอมเมนต์ดิ เหมือนเด็กงอแงไม่หรอ
<laughs>
คือตอนนี้แบบว่า
เป็นการปิดจบที่สวยมากค่ะทุกคนวันสุดท้ายแล้วมาร้องไห้ให้แฟนคลับดูนะคะ
ใช่พรุ่งนี้จะร้องไห้อย่างเดียวก็ตอนรับมงนะคะทุกคน
เออ
ร้องรอบนั้นรอบเดียวแล้วไม่ร้องแล้ว
เสียชื่อหมดเลย
ร้องทำปล่อยอะไร
มาเฟีย เออพี่มาลีด่าเลย
ไม่มึงกูร้องเพราะกูซึ้งใจกูขอบคุณทุกคนกูร้องไม่ได้หรอที่ไม่ได้ร้องเพราะว่าแบบอุ๊ยพรุ่งนี้กูจะไม่ได้มงหรือกังวลมันไม่ใช่เลยนะเว้ยทุกคนคือทุกวันนี้รักไม่มีความกังวลอะไรแล้วที่รักร้องไห้คือรักรู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่ทุกคนทำให้รักจริงๆเว้ย
<laughs>
ตลอดระยะเวลาแบบ30 วัน20 วันตั้งแต่ก่อนเข้ากองตั้งแต่วันที่ทุกคน มาหารักตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองจนวันเนี้ยทุกคนก็ยังแบบมันมากขึ้นมากขึ้นจน มันซึ้งใจอะอยู่เข้าใจปะ เออแต่ไม่ได้ร้องเพราะว่าโอ๊ยพรุ่งนี้กูจะกังวลมันไม่ใช่เลยว่ามันไม่มีความกังวลอะไรในข้างหน้าแล้วอะแต่วันนี้ความรู้สึกแบบ ไม่อยากขอบคุณทุกคนจริงๆอะ ใช่ดื่มน้ำเยอะๆ <laughs> ก็อย่าน่ารักให้มากดิไม่งั้นก็ร้องไห้ในเห็นปะเนี่ย
ซึ้งค่ะ
<laughs> น้ำตาคาบ้าง
ตกใจเลยเห็นร้องไห้ในไลฟ์
จริงเหรอ
ใช่เลยต้องรีบวิ่งขึ้นมาดู
หนูคิดว่าพี่เป็นไรอะ แล้วหนูคิด
ทั้งที่หนูทำเล็บอยู่ หนูก็จะบอกเขาว่าพี่คะหยุดก่อน
เดี๋ยวดูนะดิ จริงเหรอยังไม่เสร็จเหรอ
หนู ใช่หนูก็บอกว่าพี่คะหยุดก่อนเดี๋ยวหนูขอขึ้นมาบนห้องก่อน
โอ้โหเป็นน้องสาวที่น่ารักมาก น้องสาวที่น่ารักไปรีบไปทำเล็บจะได้รีบมานอนไปใช่
อย่าร้องไม่มีใครอยากเห็นน้ำตาพี่รักหรอกนะ
ใช่ไม่รู้ไม่มีใครอยากเห็นแต่ว่ามันคนดูแม่งขึ้นเรื่อยๆเลยงงมาก
ก็ร้องมาร้องให้เขาดูไง
<laughs> 4,800แล้วเนี่ย มาพบตาด้วย always support you
ถ้าลงไปจะเลิกร้องใช่ปะ
ใช่
เลิกร้องนะ
ใช่แต่ปีมขึ้นมาปีมจะร้องเพราะว่าปีมจะไม่มีที่นอน
ไม่มีที่นอนไม่เป็นไรหนูก็ไล่พี่รักไปนอนห้องน้ำไม่เป็นไร
<laughs> เออเป็นไปได้ว่าพี่จะได้นอนห้องน้ำ
หนูไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
โอ้ยตาบวมหนักมากอย่าไปบอกใครนะ
พรุ่งนี้แล้วนะทุกคน
เธออย่าไปบอกใครนะว่าเราร้องไห้เพราะพวกเธออะ
5,000
<laughs>
ไม่ต้องอย่าไปบอกใครนะ5,000คน
เอออย่าบอกใครนะ
รู้แค่นี้แหละ
5,000คนรู้แค่นี้นะว่าพี่ร้องไห้เพราะว่า
อืม
อย่าบอกใครว่าพี่ร้องไห้เพราะพวกเธออย่าไปพูด
เดี๋ยว
บอกแค่ว่าปิมมันแกล้งพี่ ปิมมันไม่ให้พี่เข้าห้องแล้วมันก็เอาตุ๊กตาพี่ไปซ่อน
ไม่จริง
แล้วมันก็ไล่พี่ไปนอนห้องน้ำบอกไปอย่างนั้นโอเคปะ
เนี่ยตาบวมแล้วเห็นไหม
เออแล้วพี่ไม่ได้อยากจะร้องไห้วันนี้เลยเว้ยเพราะว่าพรุ่งนี้แบบมันจะตาบวมเข้าใจปะแล้วคือพอส่งเขาส่งข้อความมาพี่ก็พยายามกั้นไม่อ่านไม่อ่านแบบพยายามไม่กั้นแบบพยายามไม่ร้องไม่ร้องจนสุดท้ายแม่งแบบหูหูหูแบบไหลภาพแบบพลากภาพภาพภาพไม่อยู่นะถามเกมดิเกมก็อยู่กับพี่
อืม
แล้วเกมก็บอกอุ้ยพี่รักแบบน้องพี่รักน่ารักจริงๆแบบว่า เออ ก็น่ารักปะล่ะดูดิ
ก็น่ารักแต่เราก็ไม่ควรเสียน้ำตาไง
ทำไมน้ำตาลูกผู้ชาย
โอ้โห
ทำไมเราไปเป็นลูกผู้ชายมันไม่ควรเสียน้ำตาใช่ไหมปิม
อืม
ทำไมวะ
5,000กว่าคนอ่ะเป็นหนูหนูอายนะเนี่ย
พี่ว่าพี่ไม่อายเหรอเนี่ย ตอนแรกก็ดูอยู่ 2,000 หรอกก็อายอยู่ประมาณนึงแล้วพอพัก 5,000 คนมันเห็นจมูกแดงตายอย่างตุยเลยเมคอัพก็ยังเช็ดไม่หมดด้วยพี่ว่าขี้อายปะเนี่ย <laughs> เธอเป็นไรจ๊ะ
หมดเลยสภาพมาเฟียเนี่ย
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ยอุตส่าห์ทำแอคมา
โอ้โห
ทำทรงมาตั้งนานมาร้องไห้วันสุดท้าย เฮ้
อย่าไปบอกใครนะว่าเป็นพี่หนูนะ
อ เอาไหม
อืม
อายเขา อายเขาเหรอปิม
โอ้อาย
ทำไมอ่ะ
อุตส่าห์วิ่งขึ้นมาดูโถเอ้ย
อุตส่าห์วิ่งขึ้นมาดูเลิกร้องบอกอะไรมันพูดอะไรวะ
เลิกร้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตุ๋ยแน่นอนตุ๋ยอ่ะตุ๋ยแบบตุ๋ยอ่ะ
เลิกร้องอีเป่าแปลว่าเลิกร้องนะคนดีนี่
เลิกหน่อยนะคะคนดี
อืม
ทุกคน พรุ่งนี้เราจะทำให้ดีที่สุด เราจะทำให้เต็มที่ในของเรา แล้วก็ ผลมันจะเป็นยังไงไม่สำคัญ ไม่สำคัญกับรักแล้วทุกวันเนี้ย หลัก มันไม่สำคัญกับรักแล้วว่ามันจะชนะหรือมันจะไม่ชนะมันจะได้เท่าไหร่ช่างแม่งเลยตอนเนี้ย ตอนนี้คือแบบ ชนะใจชาวด้อมไปแล้วอะ
อย่าร้องสิ
ไม่ร้อง <laughs> ตอนนี้แค่แบบ ตอนนี้แม่งคอมพลีทแล้วอะชีวิตอะ <laughs> จริงๆนะ
ไม่แต่ว่าพี่รักรักแฟนคลับจริงๆค่ะทุกคน
รักมากรักมากๆ
แล้วก็เชื่อว่า แฟนคลับทุกคนก็รักพี่รักมากเหมือนกัน
<laughs> ปิมเย็นตัวแสบ <laughs> ลูกผู้ชายโอ้ยปิมพรุ่งนี้พี่ตาบวมแน่เลยอะพี่รู้สึกว่าพรุ่งนี้พี่ตาบวมแน่
ก็รู้นะรู้นะว่าจะตาบวมแต่ว่าก็ยังร้องอยู่ก็ยังทำ
ปีที่มาคบเย็นไหมอะ ก็ค่ะ ทุกคนถ้าพิมพ์อะไรซึ้งๆในด้อมนะโอเคปะ จะร้องไห้ถ้าพรุ่งนี้ไม่อยากให้ตาบวมส่งมาแค่หัวใจสีขาวพอ
อืม บอกว่าสู้
ไม่ต้องพิมพ์อะไรยาวๆเพราะว่าพี่อ่านเข้าใจปะเพราะพี่อ่านแล้วพี่ซึ้งอ่ะเข้าใจปะ คือจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยเสียน้ำตาอะไรกับใครง่ายๆนะ
ๆบวมแล้วเนี่ย
บวมแล้วเนี่ยดูดิ
อืม
<laughs> ตามพี่พิมพ์เสียฟอร์มหมดอุตส่าห์เก๊กมาตั้งเดือนหนึ่ง มาเสียฟอร์มวันนี้โคตรเซ็งเลย
แล้วคนดูเยอะด้วย
แล้ว <laughs> ขยี้ไปอีกขยี้ไปอีกหนึ่งต่อ สู้ๆนะ ขอบคุณค่ะเอาแค่หัวใจสีขาวพอแล้ว
โอ้ยนี่ไงหัวใจสีขาว
ใช่เอาแค่หัวใจสีขาวพอแล้วไม่ต้องพิมพ์อะไรมาเดี๋ยวพี่น้ำตาแตกถ้าไม่อยากให้พี่ตาบวมนี่คือการตั้งกฎโอเคปะ
มันยังทันอยู่เหรอ
ไม่ทันละแล้วคิดดูว่าคนนั้นพิมพ์มาประมาณ 50 บรรทัดอะ
อืม
แล้วพี่อ่านหมดเลยอะ แล้วแบบพี่ร้องไห้ตั้งแต่บรรทัดที่3อะ <laughs> แล้วพี่ก็ดูก่อนแม่งจะถึงบรรทัดที่50อะพี่เสียน้ำตาไปเท่าไหร่ อยากส่งให้ทุกคนดูมากคือแบบว่า คือเขาตั้งใจเขียนมากๆเลยแล้วเขาแบบว่า ก่อนหน้านั้นนะช่วงเวลาในชีวิตเขาแบบมันแย่มากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนพอเขาเริ่มมาดูพี่อะไรเงี้ยแล้วความรู้สึกเขาเปลี่ยน
หยุด เสียงเปลี่ยนเลยอ่ะ
คือแค่มีความรู้สึกว่าเอ้ยทำให้คนคนหนึ่งไม่มีความสุขมันเป็นอะไรที่โคตรดีเลยเข้าใจปะ
อืม เอาอีกแล้วโอ้โห
<laughs> อย่าแคปตอนหน้าบู้นะ นี่นั่งเช็ดหน้าอยู่สักพักหนึ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็ร้องอีกร้องแล้วเนี่ย ตามบุบแล้วเนี่ย
อย่าหน้าบูดี
ร้องแล้วทำหน้าหล่อๆมันไม่ได้วะ ขอทิชชู่หน่อยดิ มีทิชชู่ปะอยากใส่คิ้วอะ หายใจไม่ออกแล้ว อย่าหายไปไหนนะไม่หายหรอกทุกคนแล้วรักหายไปอ่ะ เราทุกคนเหรอ ไม่แคปเท่ากับ100รูป ไม่แคปเท่ากับ100รูป
โอ๊ย
จะไปแล้วใช่ปะ
เต็ม TikTok แน่
อะไรเต็ม TikTok แน่
นี่แหละคลิปนี้แหละ
ขอปิดเสียงก่อนนะทุกคน มาไม่ได้ยินเสียงใหม่ เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่ว่าอย่าพิมพ์อะไรมาเมื่อกี้ล่าสุดเห็นในด้อมเด้งมาไม่รู้ว่าพี่รักจะเห็นข้อความไหม แต่ว่าอยากบอกพี่รักว่าพี่รักเข้ามาเป็นความสุขแล้วรอยยิ้มทุกคนแค่นี้มันก็ร้องไห้แล้วเข้าใจป่ะ
เออ ไม่พรุ่งนี้แบบแค่แบบว่าส่งกำลังใจให้พอแล้วไม่ต้องแบบว่าพูดความในใจ
<laughs> ความในใจน้ำตามันแตกเข้าใจป่ะ ทรงงานกันหนักมากเลยนะวันนี้คือทุกคนแบบเต็มที่แบบสู้ชีวิตมากคือแบบว่าไปกดไลค์ให้คนกดไลค์แบบว่ามีแฟนเก่าก็ส่งให้แฟนเก่ากดไลค์จะโดนแฟนเก่าด่าก็ยังให้แฟนเก่ากดไลค์รูปพี่อะคิดดูดิ คือแบบสุดใจนะเว้ยแบบการที่จะทำอย่างเงี้ย
ไม่ที่แรกก็สงสารแบบเอ้ยร้องไห้หลังๆเริ่ม แบบ
สงสัยละ <laughs> แรกๆสงสารหลังๆเริ่มสงสัยละ ต่อไปนี้จะตื่นมาดูไลฟ์ใครตอนเช้า เดี๋ยวก็ตื่นแต่แค่ไม่ได้ตื่นแบบโห6 โมงเช้าจะตื่นมา10 โมงเป็นเวลาที่คนทั่วไปเขาตื่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจปะคือมันก็แต่งหน้าเหมือนเดิมแหละแต่แค่แบบไม่ได้ตื่นเช้าเหมือนเมื่อก่อน บิมไปทำเล็บไปจะรีบรีบไปนอน
อย่าร้องไห้อีกนะ
ไม่ร้องแล้วโตเป็นควายแล้วร้องไห้ทำไมเนี่ย โตเป็นควายแล้วไม่ร้องไห้
มากอดทีนึง สู้เขา
ถึงปิมจะเป็นคนที่แบบว่าปากแบบว่า เนาะแต่ว่าปิมเป็นคนน่ารักนะ
ดูนะทุกคนดูนะ
เป็นคนที่แบบปากจัดไงปากแบบ เป็นเหวี่ยง
ถ้าพี่รักร้องไห้อีกบอกปิมเลยนะ
ให้เวลาเราให้บอกปิมเลยนะ น้องอุตส่าห์แบบว่าขึ้นมาสลัดจากมือจากช่างแล้วก็ขึ้นมาหาพี่ ซาบซึ้งร้องไห้อีกรอบนึงไหม รักทั้งวันวันนี้ตื่นมาดูปีทุกวันนะส่งการบ้านครบยังส่งครบแล้วส่งการบ้านครบแล้วเขารักกันใช่ เก็บไว้ก่อนนะทุกคนไว้พูดหลังบาร์บี้ประกวดเสร็จ ทุกคนแบบแต่ส่งมาได้แหละแต่เดี๋ยวจะอ่านผ่านๆโอเคปะ จะแบบไม่ตั้งใจอ่านมากแต่ว่าวันนี้แบบตั้งใจอ่านเยอะแล้วแบบ เรารู้สึกมันรู้สึกจริงๆแล้วมันได้รับจริงๆอ่ะมันเลยแบบว่าอ่านไป10มันไม่ถึง10บรรทัดอ่านไป2บรรทัดน้ำตาแตกเลยแล้วก็จะอ่านไปถึงบรรทัดที่50อ่ะ โอ้โห อยากส่งให้ทุกคนอ่านมากแบบ ไม่ลองแล้วตาจะบวมไม่ทันแล้วคุณพิงดูดิตุยขนาดเนี้ย ตุยขนาดเนี้ย เช็ดตาให้แห้งที่เกียจ เช็ดตาอยู่พักนึงแล้วยังไม่เสร็จเลย หยุดร้อง หยุดร้องอีกไม่ร้องแล้ว โตแล้วใครเขาร้องไห้ <laughs> โตแล้วไม่มีใครร้องไห้ทุกคน